ที่สงขลาตอนนี้มีนักท่องเที่ยวหลายรายที่ถูกขโมยของถูกกระชากกระเป๋าทำให้ทางเทศบาลต้องติดป้ายเตือนส่วนผู้ก่อเหตุเป็นใครอยากให้ดูป้ายนี้ครับ นี่แหละครับเป็นป้ายขนาดใหญ่ที่เทศบาลนครสงขลาเขาติดไว้เตือนให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวระวังลิงนะครับระวังมันจะมาแย่งกระเป๋ามือถือและสิ่งของมีค่าที่บริเวณศาลเจ้าพ่อเสือหาดสมิหลาจังหวัดสงขลาหลังพบว่านักท่องเที่ยวหลายคนถูกลิงเข้ามากระชากขโมยของระหว่างที่เดินริมถนนก่อนจะถึงชายหาดต้องระวังกันด้วยนะครับโดยพบว่าช่วงนี้เนี่ยลิงเขาน้อยลิงเขาตังกวนและนกพิราบได้อานิสงส์จากโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ของรัฐบาลครับเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวมาทำบุญมาซื้ออาหารเพิ่มให้ลิงแล้วก็ให้นกกินแม้ว่าจะทำให้พ่อค้าแม่ขายมีรายได้เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แต่ก็ทำให้มีลิงลงเขาเข้าชุมชนเยอะขึ้นไปด้วยครับ